สามปัจจัยที่ชาวมะแมจะต้องรู้ไว้เพื่อเปลี่ยนดวงคุณให้แข็งแกร่งมากขึ้น มีอะไรบ้างมาดูกัน Horajarn Channel มาจากพลังบวกร้อยล้านชายชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นั้นนะครับหากคุณรู้ตัวเองนะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ย ที่คุณรู้สึกว่าปัญหาต่างๆเนี่ย เวลาเจอเข้ามาเนี่ยดูมันไม่ลื่นไหลในการแก้ไขปัญหาในการดีลกับสื่อสารมวลชน ต่อคนต่างๆเนี่ย คุณต้องคิด นะครับว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป เหมือนกับความสำเร็จที่ผ่านมามันไม่ได้ชิวๆนะครับจงมั่นใจในศักยภาพมั่นใจในวิสัยทัศน์ของตัวคุณเองที่การกรองเรื่องของการวิเคราะห์วางแผนหรือปรับปรุงด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นแนวโน้มแห่งอนาคตนั้นนะครับจงทำไปซะมั่นใจตัวเองซะเลิก นะครับเลิกที่จะกลัวนะครับ หรือ ที่หดตดหายไปซะให้หมดนั่นเองปัจจัยที่สองนะครับที่ควรรู้ไว้เรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณนะครับแน่นอนว่าคุณมักจะมองในแง่บวกในแง่ที่ว่าคุณเป็นพวกที่ขยันตัวยงทีเดียวนะครับเป็นนักทำงานนะครับ คุณไม่ได้แค่ขยับเยื่อในการทำงานอย่างเดียวแต่คุณมักจะมีแผนรองรับระยะยาวอีกด้วยนะครับอนาคตคุณจะต้องเติบโตมากกว่านี้หลายเท่าตัวคุณต้องตั้งเป้าไว้อย่างนี้นะครับคุณคิดว่าคุณจะทำได้และอนาคตก็มีโอกาสที่จะ ทำให้เกิดขึ้นจริงๆนั่นเองประมาณนี้ในเรื่องของโอกาสและโชคลาภแน่นอนนะครับว่าตั้งแต่สิบเดือนสิบนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่จะสร้างพลังบวกให้กับคุณก็คือคุณจะต้องทำตัวเป็นหนอนหนังสือหรือศึกษาทุกเรื่องที่มันขวางหน้าคุณอยู่คุณใฝ่รู้อะไรแล้วแต่เนี่ยคุณศึกษาไปเลยนะครับ สิ่งที่คุณรู้นั้นหรือใฝ่รู้นั้นนะครับมันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับคุณและมันจะส่งผลบวกที่ดี และมันจะถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณข้อมูลเหล่านี้มันจะทำให้ข้อเขาเรียกว่าความมีประสิทธิภาพในการทำงานของคุณมันจะเพิ่มมากขึ้นโดยคุณไม่รู้ตัวอีกด้วยนั่นเองจบแล้วนะครับสำหรับสามปัจจัยที่ต้องรู้ไว้สำหรับชาวมะแม สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ